ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
เรามาอยู่ที่ สล็อต XO ครับผมสวัสดีครับผม Max Covid20 มาอยู่ที่สล็อต XO ไปที่ค่าย โจ๊กเกอร์สล็อต XO โจ๊กเกอร์ XO XO ดีกว่าอ่ะ สวัสดีเปาวุ้นจิ้นเลยนะท่านเปาวุ้นจิ้นเลย ดูสิครับเกมแปลกๆเราจะแตกไหม โอ้ใช่แล้วครับ ครับเปิดสามมาแล้ว การทดเบ็ด2ตาไม่รู้รายจ่ายกันแล้วครับผม รายจ่ายกัน25รายท่านเปาเป็นวาย จันเจ้าหมาของฉันเมาเห่าโอ้ ไป กดยังไงวะกดออก ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ โอ้เท่เท่เท่ ท่านเปามา โอ้ยดาบอาซิจะเป็นวาย โอ้โห โอ้ยดาวยังเลย เป็นเจ้าข้างหน้าวะ เอาละค้างครับท่าน ดาบไปติดมา นี่มาข้างหลังนี่มาข้างหน้าสิ
ดูดู เปล่าอะไรเนี่ย
ฟรีเกม เพิ่งมาตัวแรก เอาโถตรงนั้นเถอะ scatter 3ตัวก็ลงยากนะเนี่ย เพิ่ม bet นะครับ โอ้1 2 3ตัว scatter โอ้โห เข้ายากอยู่แล้ว1 2 3อีกกันเจ้า เจ้าก็ตัวแพงสุด ดู scatter ดู เอาแถวหน้าด้วย มันเข้าไว้น่ะ เอา3แถวติดน่ะ ดับ
ตัวเดียว ไม่ลงครับ
ใส่ XO ถูกกว่าไป7 บาทครับช่วงเวลานี้ เข้าสี่แถว free spin ปัง ไม่ลงอีก ลงนาทีเถอะ ฟรีสปินเข้ายากมากครับเกมปาวุ้นจิ้น ดูดิ เข้าแล้วครับ ฟรีเกม 9ฟรีเกมครับ จะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่า เป็นไวล็อกหรือเปล่าหรือยังไง ไม่ล็อกครับ ไม่มีอะไรเด็ดๆเลยครับ ก็ยังไม่มีอะไรเด็ดเลยครับ ก็เหมือนวายนั่นปกติ ไม่มีอะไรเด็ดเลย คืออะไรอ่ะ สุดท้าย ไม่มีอะไรเลยเด็ด โอ้โห โอ้โหเหมือนเกมหมุนธรรมดานะครับ นึกว่ามีอะไรเด็ดๆก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม